UNO STAC
UNO STAC
UNO Stack เหรอ
เดี๋ยว เฮ้ย
เอ้ยเขาถอยหลังครับนี่เพราะว่าอันเนี้ยมันเปิดหน้า
เฮ้ย
เอาตรงหลังผมจะแพ้ บอกเลยครับ
เฮ้ย
ฮะ
อย่าดิ
อะไรครับพี่ คุณเรียกว่า สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เฮียเจ๋งนะครับและนี่คุณอยู่กับเรานะครับในรายการสุดพลังปังพินาศระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับวันนี้นะครับอยู่คนเดียวนะฮะเอ๊ะก็มีเกมการแข่งขันนะครับมาตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้อยู่คนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีผู้ที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับอ้าวเชิญคุณต๊อบตำแต่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตเข้ามาร่วมสนุกกับพี่ไผ่
สำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อว่า
UNO STAC
UNO STAC
UNO Stack เหรอ UNO Stack
โอเคได้แล้วกติกาคือไง
ชนะ2 ใน 3
บทลงโทษของเราคือ
ดีดมะกอกถ้าเอามือไหนจับไม้ชิ้นไหนแล้วต้องเอาชิ้นนั้นเลย ห้ามลังเล
ห้ามลังเลคือถ้าเลือกแล้วต้องเลือกเลย
ถูกต้องก้นติดเก้าอี้ด้วย
ก้นติดเก้าอี้ด้วย
แต่สามารถสลับได้นะสลับที่ได้
อ๋อสลับที่ได้
ใช่เพราะว่าถ้าเห็นฝั่งว่าฝั่งผมเนี่ยดีกว่าขอสลับได้
เฮ้ยได้ดิ
โอเค มา
แพ้เริ่มก่อนชนะเริ่มก่อน
ชนะ
โอเคหนึ่งสอง
มีปัญหาเรื่องเป่ายิงฉุบเลย
อ้าว
ชนะนะครับ
พี่เริ่มก่อนพี่ไผ่เริ่มก่อน
ได้เลย บอกเลยว่าเป็นคนทำเกมไวนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเขามีแต่
อ๋อ
ค่อยๆ
ผมจะร้องแทงอยู่ว่าฝืน
อ้าวนี่เลือกแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
ต่อให้มันจะบิดเป็นรูปแบบไหนผมก็จะออกมา
อ้าวเชี่ย
อย่างเงี้ย
แรกๆมันยังแน่นอยู่ไง
เดี๋ยว
มันเหมือนทรงจะไม่ดีเลยอ่ะ
นี่กูถนัดมือไหนเนี่ยกูดูไม่รู้เรื่องแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยทำไมเราเล็งนาน อันไหนก็ดูไม่มั่นใจอ่ะ
นานดิ เฮ้ยเอาละ
ยังนะยังนะอาจับนะอาจับด้านหลังด้านหลัง
จับด้านหลังนะ
โอเค เฮ้ยดูง่ายอยู่นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำอะไร
อะไรนะ ตามมือแล้วผมขยับตัวครับขยับตัว
ทำอะไร เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
มันสั่นเล็กน้อย
เอ้ยผมขยับตัวเฉยๆนิดหน่อยนะ โอเค
ท่
ถือว่ารอดไปถือว่ารอดไป
า นอยากจะควงอย่างนี้แล้วก็ไปวาง
นี่แค่อันที่สองเลยนะ
เอาแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสองแถวบนห้ามดึงออก
เดี๋ยว สองแถวบนนี้ห้ามหยิบมันง่ายเกิ้นเพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวผมหยิบตรงนี้ปุ๊บวางตรงนี้ง่ายไป
สองแถวนี้ได โอ้โห
นะครับผมล็อกฐานมาเลย
เฮ้ย
ผมมั่นใจว่า
นี่
สุดยอดเอาไม่ได้
เนี่ยสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณไผ่
ใช่
มันคือสิ่งที่คุณสร้างไว้ตั้งแต่ต้นน่ะ
เพราะวันนี้พอผมรู้ว่าพี่ตอมจะมาปุ๊บผมเนี่ยเอาเกมนี้มาเลย
ผมเลือกแล้วนะพี่ไผ่ดูนะอุ้ย
มา เฮ้ย เอาแน่นเฉยเลือกอันไหนอันข้างเหรออันข้างเหรอ
อุ้ย อุ้ยอันกลางดิวะ
อันกลางอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เอ้ย เดี๋ยวผมจะไล่ชนะทุกคนเลยเก็บไปทีละคนเลยเดี๋ยวผมจะเรียกมาเอาจนกว่าผมจะแพ้ <laughs> บอกเลยครับ
เอ้ย
ฮะ
เอ้ย
อะไรครับ
อย่าดิ
อะไรครับพี่
โอ้ย
เดี๋ยวมันโผล่มาทางนี้แล้ว
แน่นไปทั้งอันเลยโอ้โหนี่มีการประคองนิ้วด้วยเฮ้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 ยดันมาทั้งอันเลยเหรอ
มันไม่ออกอ่ะ
สลับไหมจะสลับไหมสลับไหม
ไม่ผม
ออกมายาวขึ้นเลยนะ
อย่ากล่อง
ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋งใจเย็น อย่าสะกิดโต๊ะนะ
เฮ้ยผมไม่ทำอะไรเลย นี่ ไง
เอาแล้วคราวนี้มึงพี่ไผ่เอาแล้ว
เฮ้ยครับ
พี่ตอบ
พี่จ๊อบสบาย
เยี่ยง่ายจังวะ ง่ายจังวะ
กินผมไม่ได้หรอก
ผมขออันนี้แล้วกัน
ครับสมาธิร่างกายขยับเขยื้อนความอ่อนโยน เป็นไงฮะแน่นปัก ยากขนาดไหนยากขนาดไหนไปทั้งแผงหรือเปล่าโอ้ยรอดว่ะเฮ้ยอย่างนี้รอดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันจะร่วงตอนวาง
เฮ้ย โอ้ยไม่ ใจไม่ถึงว่ะใจไม่ถึงเดี๋ยวไปไวเกิน
เอาสิเอาสิ เอาสิ
คอล่างกันอันนี้นะ
โอเคเอา ดูดิ เอ้ย
ก็ถอยหลังครับนี่เพราะว่าอันเนี้ยมันเปิดหน้าเห็นไหม
เฮ้ย
เจอ
เฮ้ย กลางนี้นะกลางนี้นะ
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊
อันเนี้ยตอนแรกผมก็เลือกผมบอกตรงๆนี่
ให้หลับตาหยิบไหม ของแบบนี้ให้หลับตาหยิบไหมอ่ะ ขยับนิดนึงแล้วกัน
ได้ได้ได้
โอ้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะ
ตรงนี้นิดนึง แย่ละต่อไปเดี๋ยวผมต้องรีบเลือกก่อนเลย
โอ้ดีดได้แต่เนี้ย
โอ้โห
โยกเยกอะ
อ้าวเหี้ยทำไมอีกอันนึงออกวะ อีกอันนึงออกอ่ะ
เฮ้ยเอาออกทีสองอันเลยเหรอ เราจะใจโหดเลยไปแล้ว
เนี่ยกูเล่นแม่งทุกชั้นเลย
เอาโกโปรนี่ออกไปไหม มันดูท่ายากเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไม่ครึ่งเลยนะฮะ เอาจนได้ ออกแล้วโถ่เอ้ย มือสั่ เหลือเกิน
นั่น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 แน
ผมจะเอานี้ให้ได้ถ้าอันนี้ผมได้นะ
่
มันอยู่ที่ความมั่นใจเนี่ยไม่ต้องไปเก่งนะครับมือไม่ต้องสั่น ล้มก็คือล้ม สบายๆนะครับวันนี้ ผมบอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ย สบาย
ผมขออันนี้
เฮ้ย
ผมดูไว้แล้ว
ว่า
ว่ามันได้
ใช่ตั้งแต่ดึงอันบนที่ผมเลื่อนอันนี้รอแล้ว
อ้าวเฮ้ยทำไมมันหมุนไม่หมดเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บิดบิดบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหมุนไม่หมดเลยวะ
หอบิดหอบิดหอบิดเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ย สุดยอด แหว่งแล้วแหว่งอีก
พี่พาย อ่ะของพี่แล้วกัน
เฮ้ ยเฮ้ยผมว่าอันนี้ก็มีสิทธิ์ในเมื่อมันบิดออกมาแล้ว
อ้าว
โอ้โห
คือ
ผมว่าอ๋อ อย่า
พี่ไผ่กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินนะ
ดีดออกแม่งเลย
เมื่อกี้กินอะไรเมื่อกี้กินอะไร
กินข้าวกะเพราครับ
ข้าวกะเพราข้าวกะเพรา เอาอิ่มอ่ะ
ไม่มีอะไรมาทำอะไรผมได้
อันนี้ อุ้ย
เรียบร้อยแตะแล้วนะแตะแล้วนะนี่แตะแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เฮ้ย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 ตอนนี้นะครับคุณซื้อกำลังวางเกมนะครับค่อยๆขยับมา
เอาประคองได้นะ
โอ้ด้านบนขยื่นด้วยด้านบนขยื่นด้วยเอามือแตะด้านบนด้วยครับผมเป็น
อ้าว
ได้
เทคนิคครับ แตะได้อย่าดันนะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห ใช้แรงอ่ะ โอ้ย นี่ เอ้ยปีนด้านบนออกมาแล้ว
ไม่ได้สองอัน
เฮ้ยได้เหรอได้เหรอได้เหรอ
อ้าว
เฮ้ ย
อ้าว
สุดยอดนี่
อ้าว
อ๋ออันนี้แล้วกันมันห่างมาแล้ว น่าจะได้
โอ้ย
ได้ของดี
โอ้ยชิ้
ของดีเมืองตรัง
นเมื่อกี้ที่กูดีดนั่นแหละ
โอเค
โอเค
เป็นไงเป็นไง
ได้ดี เอาอันนี้แล้วกัน
เป็นผมไปแถวสองแล้ว
เฮ้ย ไง
ง่ายเฉย ง่ายเฉยเอ้ยวางงี้ดีกว่าได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้
วางงี้ว่าไม่ได้เหรอ
ถ้าได้ผมวางแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยคุณน่ะถ้าช้าว่ะ
อ๋ออันนี้แล้วกัน เพราะว่าบิดเหมือนกันไหมครับ แต่นึกว่ามันไม่เป็นไร โอเค
อ่านนี่คือความ
โอ้โห
นี่คือความเยี่ยวชาญ
ฝืนอันนี้เขาเรียกว่าฝืน
ผมเจอละ
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ ย
อาจจะล่วงตอนวางนี่แหละกูว่า
อันนี้อาจจะต้องไปเล่นข้างบนแล้วนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะจัดแมทพี่ต๊อบกับพี่เจนหนึ่งทีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือตอนนี้นะอยากจะเป่าอ่ะ
นี่ผม
จริงๆคือแค่เป่าแม่งก็ร่วงแล้วเนี่ย
ใช่ใครมาเปิดพัดลมตอนนี้ครับ บิดป่ะ ผมขอใช้สีสลับที่
เออได้ดิแหม
เพราะว่า
เอาดิ
ข้อซ้ายด้วยไม่ถนัดด้วยนะครับ
มาจริงว่ะ
ให้มันอยู่ซ้าย โอ้มันเหมือนจะโยกมาทั้งอันเลย
เฮ้ย
ทำไปเล่นไป สุดยอด
เฮ้ย โอเค
เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ใช้วิธีดีดเหมือนเดิม
ดีนะช่วยให้สัญญาณด้วยจะได้หลบ
เมื่อกี้อันนี้ใช่ไหม
โอ้โหไปทั้งอันเลยอ่ะ เอ้ย ไม่ได้ไปเริ่มมาจากไม่ธรรมดา
เฮ้ย มันอยู่ในตัวผมอยู่แล้ว
เอ้ยสายสู้นักสู้ไปไวๆเลยช้าๆ
เฮ้ย
เป็นไง
แล้ว
เป็นไงนี่สูงจะเท่าโกโปรอยู่แล้ว
นี่ผมเอาอันนี้แล้วกันนะ
เฮ้ยโอ้โหจับทางได้พอดีนะครับเอ็นไปด้านนู้นโอ้โห จะไม่ต้องสวนเข้าไป
ผมขอใช้สิทธิ์ครับ
ครับ
เปลี่ยนที่นิดนึงครับผม
ไม่ให้ครับ
เดี๋ยวดิ
อ๋อไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวดิ อันนี้เป็นชิ้นที่มึงวางยาปะเนี่ย
ครับผม ได้ดูแบบได้สบายๆโอ้โห
เดี๋ยวดูดิเนี่ยชิ้นเนี้ย QC หน่อยนะ
ทำไม งานลำบากตกที่ผมนะครับคุณผู้ชมครับ
โอเคผมวางด้านข้างแล้วกันเนาะ
ได้อันนี้แล้วกันเพราะว่าไหนๆก็เบี้ยวแล้ว ใช่ ง่ายด้วยนะครับผม โมเมนตัมเปลี่ยนด้านบนเนี่ย
เดี๋ยวนะ <laughs> เบานะเบานะเบานะ
เอ๊ รอด โอ้เรียบร้อย มานะครับผมยกแรกชนะนะครับโอ้โหเรียบร้อย
ผมแพ้ ผมเริ่มก่อน
ได้เลย
มา
จัดไปยกที่สองมาเลยครับ
โอ้อันแรกมันพลาดยากของแบบเนี้ย
แม่แต่ดึงทีสองสามอันเลยนะ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เวลาไปกันอย่างรวดเร็วครับผมต่อเลยฮะ
เอา เฮ้ยมันปุ๊บปั๊บอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ไผ่
ไม่ได้นะฮะเราจะช้าไม่ได้ของนี้ปุ๊บถ้าเล็งปุ๊บคุณต้องหยิบเลย
อ่ะผมขอสิทธิ์ <laughs> ผมขอสิทธิ์เปลี่ยนที่ก่อน
เกมดึงไม้มือแดงนะครับผมโอ้ดึงทั้งฐานแล้วคราวนี้นี่ แล้วแต่เทคนิคที่เล่นนะครับเพราะว่าถ้าเราแซะกลางไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ซ้ายขวา
เดี๋ยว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 ทำไมเคาะกลางแล้วทำไมข้างมันออกมาขนาดนั้นน่ะ
สุดยอด
โอ้แต่ละอันที่กูจับนี่นะ
เกมต่อไม้มือแรงเล่นไปถือดีดไป
เอ้ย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 ผมขอสิทธิ์ครับผม
ครับผม บอกแล้วว่า ของนี้มันอยู่ที่เทคนิคการเล่นเพราะว่าเกมนี้จริงๆมันเล่น3คน4คนอย่างนี้ก็ได้
ใช่เล่นได้หลายคน
มันจะวนไป จัดไปแพ้ไป 2-0 นะครับนี่เลยโอเคสรุปผลนะครับวันนี้นะครับพี่ต๊อบนะครับแพ้ไปนะครับ
เอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีคัรับ
โอเค ย งนะครับผมผู้แพ้เนี่ยเราต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆพี่ต๊อบนะครับโดนดีดนิ้วนะฮะ
ได้เฮ้ยผมใจใจอยู่แล้วขอทีเดียวแล้วกัน
นะครับต่อให้ ตีทีเดียวก็พอนะครับถือว่ามาทำให้แข่งสนุกขึ้น
อ่ะได้ครับผม
โอเคนะครับผมนี่มาโอเคพร้อม
พี่
1 2
เจ็บนะไม่ได้เล่นนะ ไม่เจ็บนะ
โอเคนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรายการของเรานะครับกับสุดพลัง
ครับผมปังปีนาศ
เฮ้ยได้เหมือนกันนะครับผมระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับทางช่องของเฮียเจ๋งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
กดติด เฮ้ย
เฮ้ยแน่นอนดิ
ติดตามด้วยนะครับ EP หน้าจะมีเกมอะไรหรืออะไรที่มาทำกันแบบสุดพลังปังปีนาศนะครับเจอกันแน่นอนนะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
บายอ่ะเก็บ
อ่ะมาดูนิ้ว
ด้วยเก็บด้วย
โอ้โห ดูมัน